สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการนะครับโหลดเพลงจาก YouTube นะครับ ลงเครื่องเป็น MP3 นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาใน YouTube เลย เข้ามา แล้วเราก็จะกดพิมพ์หานะครับ ชื่อเพลงที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมเลือกฮักสุดท้ายนะครับ เจอแล้วเลือกมา เราก็เข้าไปเหมือนเราฟังเพลงปกตินะครับ ก็ค้นหาปกติเลยนะครับ พอเข้ามาในเพลงแล้วเพลงกำลังเล่น มันก็จะปรากฏลิงก์ขึ้นมาด้านบน ให้เราคลิกนะครับ ให้เป็นสีดำแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ Copy นะครับ COPY นะครับ Copy ไปแล้วเราก็ไปเปิด Chrome มาอีกหน้าหนึ่งนะครับ โปรแกรม Google Chrome ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่ง แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปว่าแปลงไฟล์ MP3 นะครับ แปลงไฟล์ MP3 ก็จะขึ้นมา เราเลือกตัวแรกเลยครับ เลือกตัวแรกเข้ามา ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ เราก็กดคลิกขวาอีกครั้งนึงแล้วก็ paste นะครับ paste สำหรับคนที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับคนที่เป็นภาษาไทยก็จะเป็นวางนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งหลังจากโหลดเสร็จก็จะมาหน้านี้เราก็กดโหลดเลยครับ กดโหลดสำหรับคนที่มี IDM ก็จะขึ้น IDM นะครับ โปรแกรมดาวน์โหลด แต่ผมไม่มีมันก็จะขึ้นโหลดให้ที่มุมล่างซ้ายนะครับ เราก็รอไปจนมันโหลดเต็มนะครับ โหลดเต็มแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ที่ไหน เราก็กดสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมขึ้น สามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ แล้วก็มันก็จะพาเราไปที่ไฟล์อยู่นะครับ อ้าว ลองทำกันดูนะครับสำหรับใครที่อยากโหลด MP3 ขอบคุณครับ